สวัสดีครับ สวัสดี พบกับ Good Talk ของสุขเกษม วันนี้ จะอ่าน อารักขกัมมัฏฐาน ให้ฟังนะครับ หันธรรมยังอารักขกัมมัฏฐานะคถโย พนามเส พุทธานุสติเมตตาจะอสุภะ มรณสติ อิจิมา จะ รุราราคา กาตพาจะวิปัสสนา กรรมฐานทั้งสี่นี้คือพุทธานุสติ การระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า เมตตา การปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข อสุภะการพิจารณากาย ให้เห็นเป็นของไม่งาม มรณสติ การระลึกถึงความตาย การปฏิบัติภาวนาทั้งสี่นี้ชื่อว่าอารักขกัมมัฏฐาน และวิปัสสนาอันพึงบำเพ็ญ วิสุทธธรรมสันตโนอนุตตรายะโพธิยา โยคะโตจะปะ โพธาจะพุทโธพุทโธติ ยายะเต พระพุทธเจ้าทรงมีพระทัยที่บริบูรณ์ด้วย ธรรมอันบริสุทธิ์ ทรงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มีพระปัญญา ตรัสรู้ธรรมอันยอดเยี่ยม ทรงชักนำสั่งสอนหมู่สัตว์ให้ ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง นรานะ ระติรัชฉานะเพทาสัตตาสุเขสิโนสัพเพปิสุขิโนโหนตุสุขิตัตตาจะเขมิโนสัตว์ทั้งหลายทั้งมนุษย์อมนุษย์และเดรัจฉาน ต่างเป็น ผู้แสวงหาความสุขด้วยกันทั้งนั้น ขอสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีความสุขและเป็นผู้ มีความเบิกบานเพราะถึงซึ่งความสุขนั้นเถิด เกสะโลมา ทิชวานังอายะเมวะ สมุตสโย กายโยสัพโพปิเช คุจโฉ วันนาทิโตปฏิกะกุโล กายนี้แลเป็นที่รวมแห่งซากศพ มีผมขนเป็นต้นซึ่งล้วนแต่เป็นของน่าเบื่อหน่ายเป็นของปฏิกูล โดยมีสีและกลิ่นอันน่าเกลียดเป็นต้น ชีวตินทริยุปัจเฉ ทะสังขาตะมรณังสิยาสัพเพ สังปิ ทะปานีนัง ตันหิทุ วังนะชีวิตัง ความตายคือความแตกสลายแห่งชีวิตจะมีแก่สัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้นในโลกนี้เพราะว่าความตายเป็นของเที่ยงชีวิตความเป็นอยู่เป็นของไม่เที่ยงดังนี้แลก็อันนี้ก็คืออารักขะนี่เขาก็แปลว่าการรักษา อย่างเช่น เทวดาอารักษ์อย่างนี้ใช่ไหมเทวดาก็เป็นผู้รักษา กรรมฐานเนี่ยอย่างเงี้ยจะเป็นผู้รักษาตัวเองรักษาตนด้วย ที่เราจะทำกรรมฐานทั้ง4ได้แก่ พระ แล้วลึกถึงพระพุทธเจ้าคุณแห่งพระพุทธเจ้ามีสติระลึกถึงท่านระลึกถึงเมตตาก็ได้หรือเราจะลึกถึงความไม่งามทั้งหลายก็ได้หรือระลึกถึงความตายก็ได้อย่างคราวก่อนก็ได้พูดถึงเรื่องความตายกันไปแล้วเราจากตายซีมองเท่งแง่แก่อะไรอย่างเงี้ยนะ การปฏิบัติภาวนาทั้ง4เนี่ยถือว่าเป็นการรักษานะแล้วก็เป็น พิจารณาวิปัสสนาพิจารณาคือทำให้แจ้งทำให้เห็นจริงเนี่ย ส่วนพระเจ้าท่านเองก็เป็นผู้บัติเกิดขึ้นมานานๆ สักครั้งหนึ่งนี่ก็ล่วงผ่านไปเกือบ 2,600 ปีเขาแล้วนะครับ เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือพงตรัสรู้แล้วก็นำมาบอกว่าให้เราเนี่ยตื่นกันเถอะ เราจะได้เบิกบานสักทีแปลว่าเราจะได้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดสักทีหนึ่ง นานๆมาบอกซึ่งน้อยคนแหละที่จะมาฟังธรรมะแล้วก็จะปฏิบัติเพื่อจะหลุดพ้นกันจริงๆส่วนใหญ่ก็เจอตกเป็นเหยื่อของอุปทานคือ กามุปทานคือตกเป็นเหยื่อของกามฉันทะกันทั้งหมดเลยแล้วก็ มีทิฏฐิมานะที่ถูกประทานคือมีทิฏฐิมีความเห็นมีความถือตัวมานะนี่นะแล้วก็มีความยึดในความเห็นของตนในเรื่องของความเชื่อนี่ก็ จะเป็นสิ่งที่เราเองก็จะถูก ไปตามนั้นชีวิตก็จะไปสู่ภพ ต่างๆอย่างที่บอกว่าภพก็มีทั้งหมด3ภพได้แก่กามภพรูปภพและ ภพที่ไม่มีรูป เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสัตว์ทั้งหลายมนุษย์อมนุษย์มนุษย์คือไม่ใช่มนุษย์เนี่ยหรือเดรัจฉานนิฉานพวกแมวหมูหมากาไก่อะไรเงี้ยนะ ก็มันไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วไม่มีวิญญาณแล้วประมาณว่าแหมมันไปทำมันได้อะไรเงี้ยเป็นอาหารไงนี่อย่าไปคิดงั้นเลยนะก็บอกกันไว้เนี่ยเพราะงั้นไอ้ที่ร่างกายของเราเนี่ยเต็มไปด้วยซากศพหมายความว่ามันมีการตายเซลล์ต่างๆตายกันอยู่มากมายดูอย่างผมเราดิตั้งแต่เด็กมาเนี่ยผมอ่อนเนี่ยพอแก่ตัวหน่อยแล้วผมก็งอกเลยมาตายไปแล้วเห็นไหมนะตัดซากศพทั้งนั้นเนี่ยทั้งตัดทิ้งอะไรโหน่าเบื่อของเน่าเปื่อยทั้งนั้นนะดูในลำไส้เราเนี่ยน่าจะมีของเหม็นๆอาหารใหม่อาหารเก่าเลยเต็มไปหมดเลยทั้งมีสีมีกลิ่นนะแต่เราก็มองว่าน่ารักน่าชังกันนะเอ้ยไม่ใช่นะไอ้น่าชังไม่ใช่คือน่ารังเกียจสิบางคนก็แหม อุจจาระตัวเองก็ต้องยังรังเกียจเลยต้องคนอื่นไม่ต้องพูดถึงเพราะงั้นเนี่ยหลายครั้งที่เรา ไม่ได้พิจารณากันตรงนี้แล้วพอเกิดเป็นสังคมก็โดนสังคมมาดึงดูดไปแล้วเพราะงั้นในสิ่งหนึ่งคือต้องตีคืนอุปธิคือหมายว่าคลายคืนอุปธิสิ่งที่เรายึดขึ้นไปนะอันนี้ก็จะบอกให้ว่าชีวิตเนี่ยตายแน่ๆเพราะนี้ตรงนี้บอกความตายเป็นแตกสลายยังไงเสียความตายก็คือจุต้องเคลื่อนวิญญาณอยู่ในร่างนี้จะต้องมีการเคลื่อนไปนะครับก็บอกกันอย่างนี้วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะถ้ามาฟังตอนเช้าก็ขอให้มีสุขภาพดีจิตใจร่าเริงแจ่มใสอย่าลืมนะครับความสุขภายในคือเส้นทางที่จะเดินต่อไปผมสอนเรื่อง5กุญแจมหัศจรรย์โดยหลักสูตรการพัฒนาความคิดจิตใจ ให้ทุกคนมีความสุขแบบเรียกว่า ปลอดภัยมั่นคงเลยทีเดียว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณให้เป็นกำลังใจกันนานๆครับสวัสดีครับ